สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราเรายังฉลองสงกรานต์กันอยู่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัว พอดีช่วงนี้ ตันไม่ค่อยได้กลับบ้าน เพราะว่าอยู่แถวนี้อยู่ที่ม็อบ ก็ถึงแม้ว่าเป็นวันครอบครัวอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เอง แต่ก็ดีใจที่มีโอกาสได้อยู่และได้ ใช้ชีวิตวันนี้วันครอบครัวกับพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกๆท่านค่ะ เพราะเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็เป็นช่วงของจดหมายของน้องๆมวลมหาประชาเด็กนะคะ เดี๋ยวตันเริ่มจากฉบับแรกเลย ถึงลุงกำนัน สวัสดีและสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอบคุณในทุกๆวันที่ทุ่มเทเพื่อชาติไทย สู้ต่อไป นัดกับโสยขอสัญญาว่าจะอยู่ข้างลุงจนกว่าจะชนะนะคะ เราชนะแน่นอนค่ะ ขอให้ลุงกำนันสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทั้งครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ น้องนัดกับน้องโซยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีครับ คุณตาสุเทพ ผมฟังคุณตาสุเทพจาก Blue Sky ทุกเย็น จึงเขียนจดหมายมาเป็นกำลังใจให้คุณตาสุเทพขับไล่รัฐบาลขี้โกง นางดอกไม้ ขอให้ตากำนันสู้ๆ เราต้องชนะแน่นอนเพราะพวกเราคนดีครับ ผมได้ส่งเงินมาร่วมหุ้นกับคุณตาสุเทพ สองพันสองร้อย บาท ขอให้คุณตาสุเทพสุขภาพแข็งแรงและให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พ้นภัย สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายด้วยครับ จากน้องเข้าโอ๊ต เด็กชายพงศกรชำนาญกิจจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จะรอฟังจากทาง Blue Sky ขอบคุณมากนะคะ น้องเข้าโอ๊ต ถึงลุงกำนันที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวินี ราชนาค หนูเรียนอยู่โรงเรียนทองท่าพิทยา จังหวัดลพบุรีค่ะ หนูขอให้ลุงกำนันสู้ต่อไปนะคะ อย่ายอมแพ้ง่ายๆนะคะ เอาชนะคนโกงให้ได้นะคะ หนูขอร่วมบริจาคเงินให้ลุงกำนันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สู้ๆนะคะ รักลุงกำนัน น้องสาวน้อยนะคะ คำว่ารัก หนูรักพระเจ้าอยู่หัวและลุงกำนันกับพี่ปองหนูรักมาก ที่หนูไม่รักคือนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ และนี่มีวาดรูปนกหวีดสายล่อฟ้าด้วยนะคะ จากเด็กหญิงทักษอรสุวรรณภพป หนึ่งทับหนึ่งน้องยุ้ยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ตันเชื่อว่าพี่ปองก็รักน้องยุ้ยเหมือนกันนะคะ กราบเรียนลุงกำนัน หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาศรีสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อน้องปาย อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ด อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา หนูขอมอบเงินให้กปปส.เป็นเงินค่าขนมหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพื่อสมทบทุนและหนูอยากถามคุณยิ่งลักษณ์ว่าทำไมถึงไม่ลงมาบริหารประเทศทางภาคกลางภาคใต้บ้างคะ ประชาชนในประเทศไทยได้เสียภาษีกับทุกกันทุกคน แต่คุณกลับไม่บริหารประเทศไทยและไม่รับผิดชอบอะไรเลย และจะเป็นผู้นำประเทศได้อย่างไรคะ จากน้องปายเป็นคำถามถึงคุณยิ่งลักษณ์นะคะ มีแล้วก็มีมีวาดรูปด้วยนะคะ สงสัยเป็นเหมือนพายชาร์ตเป็นกราฟ แล้วก็แบบมีรูปนักโทษทักษิณทรราช สั่งการยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์เป็นหุ่นเชิด แล้วก็จะมีขี้ข้ารองรับนะคะ เช่นณัฐวุฒิ จตุพร หมอเหวงธิดา สงสัยมันจะมีเหมือนเป็นราคาค่ะ ราคาก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ปลายแถวจนมาถึงทาริสกับเฉลิมได้แค่ยี่สิบบาทค่ะ <laughs> เออเงินนี่คือเงินภาษีประชาชนที่ระบอบทักษิณโกงไป นี่จากน้องๆมวลมหาประชาเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตากำนันสุเทพ หนูชื่อเด็กหญิงมิรันตรี ทองอุรุณสวัสดิ์ เรียนอยู่ป สองทับสี่ อายุ แปด ปี จังหวัดจากจังหวัดสมุทรปราการ หนูและตายายกับน้องหนูอีกสองคน ชอบดูบลูสกายทุกวันเลยค่ะ และน้องคนเล็กสุดคือหนึ่งขวบสิบเดือน พอถึงตอนเย็น ด่าว่าอีปูเน่าว่าอีปูเน่าออกไปออกไป <laughs> ไม่แน่ใจว่าที่หมายถึงนี่คือเด็กหนึ่งขวบที่พูดเปล่านะคะ สุดท้ายนี้หนูให้คุณตากำนันสุเทพมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สู้จนชนะค่ะ และหนูมีเงินมาให้คุณตากำนันสองร้อยบาท น้องขอช่วยอีกคนละหนึ่งร้อยบาท รวมเป็นสี่ร้อยบาทค่ะ หนูจะคอยดูพี่ตันอ่านจดหมายของหนูค่ะ น้องไข่นุ้ยขอร่วมด้วยอีกร้อยบาทค่ะ จากน้องมิ้นน้องม่อนน้องแม็ก ทองอรุณสวัสดิ์ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงกำนัน หนูชื่อเด็กหญิงวลัยลักษณ์สิงคาร อยู่ชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนเจริญมิตร หนูดูลุงกำนันทุกวัน หนูจะเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันสู้ๆนะคะ หนูขอให้ยิ่งลักษณ์แพ้ ลุงกำนันชนะ พ่อของหนูมาช่วยลุงกำนันสี่เดือนแล้วค่ะ หนูรักลุงกำนันสู้ๆนะคะ หนูคิดถึงลุงกำนันนะคะ ขอให้ลุงกำนันโชคดีนะคะ พ่อหนูชื่อวิทยาสิงคาร แม่หนูชื่อเพนศรีสิงคาร จากนครศรีธรรมราชค่ะ หนูฝากเงินช่วยลุงกำนันหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ครอบครัวคุณสิงคารที่รักชาติและร่วมต่อสู้กับเรา ฉบับสุดท้ายเอ่ออีกสองฉบับ สวัสดีค่ะ คุณลุงสุเทพ ผมชื่อเด็กชายณกรทองมี โรงเรียนอัสสัมชัญ ผมอยู่ชั้นป หนึ่ง ผมเคยไปร่วมชุมนุมกับชาวกปปสครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ลุงสุเทพ และชาวกปปสทุกๆคน ขอให้พวกเราได้ชัยชนะในเร็ววันเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของประเทศชาติครับ ฝากเงินสองร้อยบาทมาช่วยด้วยครับ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฉบับสุดท้ายของวันนี้นะคะ สวัสดีครับ คุณลุงสุเทพ ผมชื่อเด็กชายผลิตทองมี โรงเรียนอัสสัมชัญ ผมอยู่ชั้นป สาม ผมเคยมาร่วมชุมนุมที่สวนลุมกับคุณพ่อคุณแม่และน้องชาย ครอบครัวของผมให้กำลังใจคุณลุงสุเทพ ขอให้ลุงสุเทพชนะนะครับ ผมฝากเงินมาสองร้อยบาทครับ ลุงกำนันสู้ๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นฉบับสุดท้ายของวันนี้นะคะ แต่สำหรับน้องๆ ก็ยังทยอยส่งจดหมายมาได้เรื่อยๆ เพราะลุงกำนันก็ได้บอกแล้วว่า คือเราได้ทำล็อตแรกเป็นหนังสือเรียบร้อยแล้ว ส่วน จดหมายที่เหลือที่ยังทยอยมาทุกๆวันที่ตันได้ขึ้นมาอ่านเนี่ย ลุงกำนันก็ได้บอกแล้วว่าจะพิมพ์ฉบับที่สองคือจดหมายของเด็กๆนะคะ ส่วนน้องๆทุกๆคนไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าทุกๆฉบับที่ได้ส่งมาถึงเรา ลุงกำนันเป็นคนอ่านเองทุกฉบับเลยและได้ดูและเป็นคนมอบให้กับตันกับมือเลยนะคะ และยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตันมาอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ